สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาพ้อกันอีกพี่น้อง มื้อนี้ยังวนเวียนอยู่กับดินกับปุ๋ย เนื่องจากมีแฟนคลับถามเข้ามานะครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นปลูกมันสำปะหลังทุกปีทุกปีนะครับ เมื่อปลูกเรียบร้อย เมื่อทำการไถหยังเรียบร้อยแล้วก็ยกคูยกหยังแล้วก็เอามันไปเสียบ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  เมื่อมันงอกมากับปุ๋ยเคมีหว่านทุกปีทุกปีนะครับ หว่านทุกปี โดยบ่ได้ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเลยนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เลย สำหรับอินทรีย์วัตถุในดินนั่นก็อาศัยแค่ใบมัน เศษมัน เศษต้น เศษหัว คลุกลงไปในดินเท่านั้น บ่ได้ใส่นะครับ เว้าง่ายคือกับบ่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นั่นแหละนะครับ มีแต่ปุ๋ยเคมีล้วนๆ นะครับ บัดนี้เพิ่นว่าอยากเอาจุลินทรีย์ไปใส่เสริมนำนี่นะครับ หว่านปุ๋ยเคมีไปแล้วก็จุลินทรีย์ตามหลังนี่ มันสิเป็นหยังบ่ซั่น จุลินทรีย์สิเป็นประโยชน์ให้กับดินกับปุ๋ยกับพืชกับหยังบ่นะครับ สงสัย เนื่องจากว่าย้านปุ๋ยเคมีฆ่าจุลินทรีย์ตายนั่นนะครับ มีผลกระทบบ่ซั่น เอ้า มื้อนี้ก็เลยจะมาอธิบายเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับปุ๋ยเคมีและก็จุลินทรีย์นะครับพี่น้อง อ่ะ ก่อนอื่นต้องออกตัวไปก่อนว่าบ่ได้เชียร์ข้างใด บ่ได้เชียร์ปุ๋ยเคมี บ่ได้เชียร์ปุ๋ยอินทรีย์นะครับพี่น้อง เพราะว่าสองฝ่ายบ่มีผู้ใดมาเป็นสปอนเซอร์จักคน เลยบ่เว้านะครับ ถ้าไปถามผู้ที่เชียร์ปุ๋ยเคมี เพิ่นก็บอกว่ามันสิเป็นหยัง ปุ๋ยเคมีอะไรเฮ็ดให้หัวใหญ่ เฮ็ดให้เพิ่มผลผลิตนะครับ สาปุ๋ยอินทรีย์ธาตุอาหารนิดหน่อยหนึ่ง จ้างกับหัวเท่านี้ คันไปเชียร์ปุ๋ยอินทรีย์บัดนี้ ว้าย นั่นล่ะสารพิษปุ๋ยเคมี เจ้าใส่เขาคักเป็นหยัง เดี๋ยวก็เป็นมะเร็งมะล่างแบบว่า คันไปถามสองฝ่ายซึ่งสุดโต่งจังซี่ก็ย่อมจะได้คำตอบที่เข้าข้างไผเข้าข้างมัน ชาวทุ่งจะเว้าในลักษณะเป็นกลางสุดๆ นะครับพี่น้องนะครับ จริงๆ นะครับ จุลินทรีย์ในดินจะหลายจะน้อยจะมีหรือบ่มี จะได้ประโยชน์หรือบ่ประโยชน์ จะเป็นจั่งใดนั่น ขึ้นอยู่กับอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินเนาะพี่น้องเนาะ อินทรีย์วัตถุคือหยัง ซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ในดินล่ะ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ล่ะ ถ้าอินทรีย์วัตถุบ่มีนะครับ หรือมีน้อย จุลินทรีย์ก็น้อย ก็คิดในทางข้อเท็จจริงก็คือ คันแนวอยู่แนวกินอุดมสมบูรณ์ ก็บ่อึดแต่ผู้อยากไปอยู่ บ่อึดแต่ผู้อยากไปหานะครับ คันอยู่อึดๆ อยากๆ แนวอยู่แนวกินก็บ่อยากมีนี่ ก็บ่มีผู้ใดอยากไปอยู่นะครับ อยู่ก็อยู่ยากๆ อพยพหนีเบิด ก็คล้ายๆ กันพี่น้อง ถ้าหากพี่น้องใส่แต่ปุ๋ยเคมีล้วนๆ แต่ละปีละปี โดยบ่เติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดินเลยนะครับ ก็ส่งผลให้จุลินทรีย์นั่นลดปริมาณลงไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง น้อยจนบ่มีผลต่อการที่จะไปเปลี่ยนแปลงอีหยังนะครับ เพราะว่าพี่น้องใส่แต่ปุ๋ยเคมีตลอดนะครับพี่น้อง ต่อมาก็จะเกิดการสะสม ของแร่ธาตุที่อยู่ในปุ๋ยเคมี ในกรณีที่พี่น้องใส่หลายเกินไป พืชเอาไปใส่บ่เบิด ก็จะเกิดการตกค้างอยู่ในดินพี่น้องนะครับ เกิดการตกค้างอยู่ในดิน อาจจะส่งให้ผลให้ดินนั่นอยู่ในสภาวะเป็นกรด ถ้าหากปุ๋ยที่พี่น้องใส่นั้นเป็นปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับ หรือเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ เหล่านี้จะเฮ็ดให้ดินเป็นกรดนะครับ เฮ็ดให้อิหยังก็คุณสมบัติของดินเปลี่ยนนะครับ บ่ว่าจะเป็นโครงสร้างของดิน คุณสมบัติทางกายภาพนะ ดินแน่น ดินแข็ง ดินทึบก็ว่าไป ดินกระด้างนะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าไอ้ที่ปนมากับปุ๋ยเคมีนะ ไอ้ที่เขาเติมเป็นตัวเต็มมาเป็นฟิลเลอร์มันนะครับ จะไปสะสมอยู่ในดินนะครับพี่น้องนะครับ เมื่อดินเป็นกรดนะครับพี่น้อง บรรดาจุลินทรีย์ต่างๆก็อยู่ยากนะครับ อยู่ยากนะครับ โดยเฉพาะจุลินทรีย์ที่บ่มักกรด เช่น สังเคราะห์แสงสิ เขาอยู่ในสภาวะเป็นกลางเป็นหยังนี่นะครับ เขาก็ทำงานบ่สะดวกปานใดนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เมื่อดินเป็นกรดคือคักๆนะครับ ก็ส่งผลให้แร่ธาตุบางชนิดละลายออกมาจนเกินความจำเป็น จนเป็นพิษต่อพืชนะครับพี่น้อง เช่นพวกอลูมิเนียม แคลเซียม แมกนีเซียม หยังก็ว่าไป ที่มันสะสมอยู่ในดินนะครับพี่น้องนะครับ ต่อมานะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับพี่น้อง จะทำให้อีหยังเนี่ย ดินขาดธาตุอาหารรองและอาหารเสริม เพราะว่าในปุ๋ยเคมีมีแค่สามตัว คือธาตุอาหารหลักอย่างเดียว NPK ส่วนอาหารเสริมจุลธาตุและเธอจะบ่มีนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องใส่แต่ปุ๋ยเคมีเป็นหลักนี่นะครับ ธาตุอาหารเสริม ธาตุอาหารรองนี่ จะบ่มีนะครับ จะเฮ็ดให้ขาด จริงๆ แล้วธาตุอาหารเสริมอยู่ในดินนะครับพี่น้อง มันมีอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าถ้าหากเฮาบ่มีการเติมลงไป แน่นอนนะครับ โอกาสที่จะเบิดก็เป็นไปได้นะครับพี่น้อง แม้ว่าจะใส่ในปริมาณน้อยก็น้อยก็แล้วแต่ แต่ละปีแต่ละปีบ่เคยใส่อินทรีย์วัตถุเลย บ่เคยใส่ปุ๋ยอินทรีย์ บ่เคยใส่ปุ๋ยชีวภาพเลย มีแต่เคมีตำอย่างเดียว แน่นอนล่ะ ธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่สะสมอยู่ในดิน ก็ย่อมจะเบิดไปเช่นกัน เพราะว่าถืกพืชดูดไปใช้นะครับพี่น้องนะครับ นี่คือการใส่แต่ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียว บาดนี้สำหรับจุลินทรีย์ก็บอกไปข้างต้นแล้วว่า ถ้าบ่มีแหล่งอาหารของเขา เขาก็อยู่ยากนะครับพี่น้อง เขาก็บ่อยากอยู่ เพราะว่าดินขาดอินทรีย์วัตถุเด้ พี่น้องเอาแต่ปุ๋ยเคมีไปใส่นะครับ ก็จะส่งผลให้ผลผลิตลดลงนะครับพี่น้อง ผลผลิตลดลง แล้วก็ปีต่อๆไปถ้าพี่น้องใส่ลักษณะนี้ก็จะเพิ่มปริมาณปุ๋ยเคมีขึ้นไปเรื่อยๆ ปีนี้ใส่ 5 สอบได้ 10 ตัน ปีหน้าถ้าไปใส่ 5 สอบอาจจะได้ 8 ตันนะครับ คันจะได้ 10 ตันก็จะต้องเพิ่มไปเป็น 6 สอบ 7 สอบนี่ มันจะลักษณะเพิ่มไปจังซี่นะครับ เฮ็ดให้ต้นทุนสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะครับ นี่คือลักษณะปุ๋ยเคมีนะครับ คือพี่น้องใส่ปุ๋ยเคมีมาทุกปีทุกปีแล้วเอาจุลินทรีย์ไปร่วมนี่นะครับพี่น้อง จะให้มันไปย่อยหยังใส่ได้บ่นี่นะครับ จะให้มันไปย่อยหยังอยู่ในดิน จะให้มันไปเปลี่ยนอิหยัง อย่างดีสุดมันก็คงจะไปเปลี่ยนแร่ธาตุที่ดินตรึงไว้นะครับพี่น้อง แต่มันก็จะทำได้ดีส่ำใดล่ะ ในเมื่อแหล่งอาหารบ่มี แหล่งอยู่อาศัยบ่มี อินทรีย์วัตถุที่เป็นแหล่งอาหารบ่มี เป็นแหล่งพลังงานบ่มี มีแต่ธาตุอาหารพืชล้วนๆนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดให้จุลินทรีย์ทำงานได้บ่เต็มที่ ฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ ต้องปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ก่อนนะครับพี่น้อง ปุ๋ยอินทรีย์ก่อนนะครับ หรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก่อน และจั่งเสริมด้วยปุ๋ยเคมีจะดี เพราะว่าตัวนี้จุลินทรีย์จะได้มีแหล่งอาหาร จะมีแหล่งอาศัย จะได้มีพลังงานในการเสริมให้พืชเอาปุ๋ยไปใช้ดียิ่งขึ้นนะครับพี่น้อง ท่านที่เฮ็ดไฮ่มันนะครับพี่น้อง เฮ็ดไฮ่มันนะครับพี่น้อง จะเอาปุ๋ยคอกเอาหยังไปหว่านเนี่ย ถ้าหลายเนี่ยคงสิบ่พอแน่นอนนะครับ ก็แนะนำก็คือพืชปุ๋ยสดนะครับพี่น้อง พวกพืชตระกูลถั่วต่างๆล่ะ หว่านซะก่อน เมื่อมันงอกแล้วก็ไถกลบนะครับพี่น้อง ไถกลบแล้วก็ทำการปลูกมันต่อไปนะครับพี่น้อง นี่จะเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน แม่ใหญ่ได้ยินว่าบ่แม่นเว้าผิดบ่ ชาวทุ่ง พืชปุ๋ยสด บ่แม่นปุ๋ยพืชสดบ่ บ่ผิดครับ พืชปุ๋ยสด ถ้ายังเป็นต้นอยู่นี่เขาเอิ้นพืชปุ๋ยสด พืชที่เอาไปใช้เฮ็ดปุ๋ย เมื่อไถกลบเรียบร้อยแล้ว เป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว จึงจะเอิ้นปุ๋ยพืชสดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ <coughs> พืชตระกูลถั่วทั้งหลายนั่นแหละนะครับพี่น้องนะครับ หาไสล่ะ ขอนะครับ เพราะว่าหน่วยงานที่เขารับผิดชอบในตรงนี้เขามีแจก เช่นกรมพัฒนาที่ดินนะพี่น้อง เมล็ดถั่วพาถั่วอิหยังก็ว่าไป เขามีให้ทุกปีนะครับ ก็ลองไปติดต่อกับหมอดินประจำหมู่บ้าน หรือหมอดินใกล้บ้าน หรือหมอดินตำบลนะพี่น้อง ให้เขาประสานให้นะครับ ได้แน่นอน สมัยขวัญใจชาวทุ่งเป็นหมอดินก็เอามาแจกพี่แจกน้องอยู่เรื่อย เอาเมล็ดพืชปุ๋ยสดเนาะ บ่ว่าจะเป็น ส่วนมากเขาจะให้พวกถั่วลายถั่วพร้านะครับพี่น้อง มาแจกนะครับ ให้เขาเอาไปหว่าน เมื่อมันเริ่มเจริญเติบโต เริ่มออกดอก เริ่มติดฝักอ่อน แล้วก็ไถกลบเลย จะได้เป็นปุ๋ยนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้จะดีกว่าเขาเอาหาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปหว่าน ซึ่งค่อนข้างจะหายาก ถ้าหากเขาจะใส่ในปริมาณหลายนะครับพี่น้อง ส่วนพี่น้องจะเสริมด้วยปุ๋ยเคมีเคหยังนั่นก็จั่งว่ากันไปอีก หลังจากเขาปรับปรุงโครงสร้าง ปรับปรุงดิน ใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปในดินแล้วนะครับ จะเป็นตัวเลี้ยงจุลินทรีย์ไปในตัวนั้น บัดนี้พี่น้องอยากฉีดจุลินทรีย์นั่นนี่ก็จั่งว่ากันไปนะครับ ขอให้มีอินทรีย์วัตถุเติมลงไปในดินทุกปีทุกปีก็ยิ่งจะดีนะครับพี่น้องนะครับ ถ้ามีแต่เคมีล้วนๆนี่ จั่งใดจุลินทรีย์ก็ต้องลดปริมาณลงเรื่อยๆล่ะ เพราะว่าแหล่งอาหารมันบ่มี แต่จะให้มันฆ่าจุลินทรีย์โดยตรงมันคงจะบ่ฆ่า เพราะว่าปุ๋ยเคมีไม่ใช่สารพิษนะครับพี่น้องนะครับ เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับปุ๋ยเคมีกับจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง อยู่ร่วมกันได้บ่ ก็อยู่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าสร้างแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ให้มันพร้อมนะครับพี่น้อง ก็นั่นก็คือบรรดาปุ๋ยอินทรีย์นั่นเอง ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสดก็ว่าไปนะครับ ดีกว่าเราจะใส่เคมีล้วนๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ท่านที่ถามเข้ามาก็ว่าใส่แต่ปุ๋ยเคมีมาทุกปีทุกปี เอาจุลินทรีย์ไปฉีดน้ำ จุลินทรีย์จะทำงานได้บ่ มันจะตายบ่นะครับ ก็ด้วยตามที่ชาวทุ่งแนะนำมานะครับพี่น้อง ถ้าอยากจะให้จุลินทรีย์ทำงานได้เต็มที่ ก็อย่าลืมหาอินทรีย์วัตถุใส่ลงไปในดินนำ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ เพื่อเป็นแหล่งอาหารของเขา เป็นแหล่งพลังงานของเขา เขาจะได้มีพลังงานในการทำงานให้เฮานะครับ สำหรับจุลินทรีย์นะครับ <coughs> อ่ะ เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงแค่นี้บัดนี้ คลิปหน้ามีหยังดีๆ เฮาจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ จะได้นำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง เมื่อพี่น้องถามมาก็หาคำตอบมาให้พี่ให้น้องเนาะนะครับ สำหรับท่านที่ทำเกษตร โดยเฉพาะท่านที่ยังเป็นอินทรีย์ เป็นเคมี เป็นหยังอยู่นะครับ ผสมผสานกันไปเนาะนะครับ แต่ทางที่ดีก็คือบำรุงดินของเฮาให้มันดีอยู่ตลอด ให้มันร่วนซุยอยู่ตลอดด้วยปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ ส่วนท่านจะเพิ่มผลผลิต เพิ่มธาตุอาหารให้กับดินด้วยปุ๋ยเคมีนะครับ จั่งว่ากันไปนะครับ อินทรีย์เคมีร่วมกันได้นะครับพี่น้อง บ่ต้องไปแบ่งฝักแบ่งฝ่าย บ่ต้องไปแบ่งเป็นฝ่ายค้าน บ่ต้องไปแบ่งเป็นฝ่ายรัฐบาล <laughs> นะครับ อ่ะ คลิปนี้เท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ